ต้องเคลียร์เส้นทางหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้พามาดูไผ่นะครับพามาดูมะม่วงนะครับ มะม่วงพวกนี้ผมเริ่มปลูกปีที่แล้วนะครับ อ่าหน้าฝนปีที่แล้วนะครับ สะสมพันธุ์ก็ประมาณ ต้นปีนะครับ ช่วงหน้าแล้ง นะ ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อืมเห็นหลายพันธุ์นะน่ากินเนาะ ลูกก็ชอบนะครับ ลูกสาวชอบกินมะม่วง ผมก็ชอบกิน มะม่วงสุกนะ อ่า ก็เลย หามาปลูกเอาแม่งทุกสายพันธุ์เลยนะครับ อ่า มาดูทีละพันธุ์เลยนะครับ อันนี้ข้างบ้านนะครับ เนี่ย หลังบ้าน ที่เก็บของ นี่ บางคนอาจคิดว่าเฮ้ยทำไมถึงปลูกติดจังเลย ติดบ้านจังเลย ความจริงเมื่อก่อนไม่ติดนะครับเนี่ยเมื่อก่อน บ้านอยู่ตรงนี้นะครับ ห่างประมาณสามเมตรเลย แต่ผมต่อเติมออกมานะ ให้เป็นที่ตากผ้ามันก็เลยติด เพิ่งต่อเติมเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ นะ อ้าวเรามาดูกันเลยว่าพันธุ์อะไรบ้างที่ผมปลูกครับตัวแรกเลยนะครับนี่ แดงจักรพรรดินะครับตัวนี้ เนื่องจากมันไม่ได้แสงเห็นไหมครับ พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะโค้งออกไปหาแสง เอียงออกไปหาชัดเจนเลย นะ ตรงเง่ามันเนี่ยเขาบอกว่า ต้องรูดใบออกให้หมดเลยนะ เพื่อให้มันเติบโตเร็วนะครับ เนี่ยก็รูดไปแล้ว นะครับ อันนี้แดงจักรพรรดินะครับ อ่าเดี๋ยวรูป หาตามเว็บไซต์ขึ้นให้ดูนะครับ ว่าแดงจักรพรรดิเวลามันสุกมันเป็นยังไง ผมชอบกินมะม่วงสุกนะครับ ต้นที่สองนะครับเนี่ยตัวนี้ ต้นนี้นี่ต้น งาช้างแดงอ่างาช้างแดงนะครับ ต้นงาช้างแดง ผมอยากเปรียบเทียบว่าเป็นแดงเหมือนกันมันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกตัวนะครับเห็นไหมเอียงออกหาแสงหมดเลย เพราะพอหลังคามาเติมนะครับ เมื่อก่อนมันก็ขึ้นตรงนะมันก็เอียงลงมานะครับ นี่ลวดที่มันใช้นี่ยังอยู่เลย งาช้างแดงนะนี่ นะที่ปลูกโอ้ลืมเอาออกนะครับ มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยจะมาตัดออกนะ แต่มันก็ยังขึ้นดีนะครับต่อไปนะครับนี่ ปลูกข้างๆกันนี่ปลูกพร้อมกันหมดเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้นี่มันอยู่ใกล้กอไผ่ด้วยนะครับไม่รู้มันจะเป็นยังไง แต่มันก็ขึ้นดีอยู่นะครับนี่ แหม มันก็เลยไม่โตเท่าไหร่นะ เพราะมันอยู่ใกล้ไผ่หกยักษ์ของผมนี่ แต่ว่า พอผมเคลียร์กิ่งไผ่ตรงนี้นะครับสางกอไปมันก็เริ่มขึ้นจริงๆนะครับโอ้แสงนี่สำคัญจริงๆนะครับ ตัวนี้เรียกว่าสามรสนะครับ มะม่วงสามรส เออชื่อมันแปลกๆสามรสมันจะเป็นยังไงรสอะไรบ้างนะยังไม่เคยกิน นะครับ ต่อไป นี่ออกมานิดนึงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นมะม่วงขาวนิยมนะครับ ขาวนิยมนะครับเนี่ย นะเป็นมะม่วงพันธุ์ไต้หวันพวกนี้นะพันธุ์ ชื่อไต้หวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาขึ้นให้แล้วกัน นะ ผมจำไม่ได้นะครับมะม่วงอ่านี่มีหลายอย่างนะครับมีฝรั่งมีตะขบยักษ์นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับ อ่ะผมเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับเปิดระบบน้ำทิ้งไว้เดี๋ยวปิดก่อนนะ นี่ครับปิดไว้ปั๊บ อ่านี่ต้นนี้เลยปลูกตั้งแต่ ตั้งแต่สร้างบ้านเลยสร้างบ้านประมาณปีสองปีเนี่ย ผมปลูกอันนี้น่าจะสามปีแล้วนะครับเนี่ย ช่วงนั้นปลูกผักรอบบ้านตอนนี้ปลูกผักไม่ได้แล้วนะครับ ต้นไม้เต็ม ตัวนี้เรียกว่าเขียวใหญ่ โอ้ลูกใหญ่มากนะครับกินมาสองสามปีแล้วนะครับ กินตั้งแต่ต้นเล็กๆนะ ปีที่แล้วดกมากปีนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ออกดอกเลย ของคนอื่นเขาออกดอกหมดแล้วนะครับมะม่วงเนี่ยของผมยังไม่ออกนะ นี่เขียวใหญ่นะครับ อ่านี่รอบบ้าน อันนี้ก็ใกล้บ้านเหมือนกันเห็นไหมครับติดเลย เพราะว่าบ้านมาสร้างทีหลังนะครับนี่ลงรถเนี่ย ลงจอดรถเกี่ยวข้าวนะครับผมทำขึ้นมาทีหลัง มันก็เลย ต้องติดบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะลากมันจะ ยันบ้านขึ้นมาหรือเปล่า ตัวนี้อ่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ขาวนิยมเหมือนกันนะครับตัวนี้ ขาวนิยมปลูกสองเลย ครับหลังจากนั้นขาวนิยมเมื่อกี้สักครู่นะ มาตัวนี้ครับ กุ้ยเฟยนะครับตัวนี้กุ้ยเฟย นี่ติดบ้านเหมือนกันนะครับกุ้ยเฟย เมื่อก่อนปลูกหมักเงี้ยวหมักยังไว้นะครับ แต่ว่า <laughs> ตายแล้วนะครับ นี่กุ้ยเฟยนะครับ ปุยเฟยปีที่แล้วออกลูกแล้วนะครับปลูกปีที่แล้วก็ออกปีที่แล้วผมก็เลยกินดูซะเลย นะ ผมไม่ ไม่ได้เด็ดทิ้งนะอยากลองชิมนะก็อร่อยนะครับ มาทางนี้นะครับปุยเฟยเสร็จแล้ว ตัวนี้เป็น มะม่วงไส้ซีนะครับ ไส้ซีเอาลูกมันจะสุกแบบออกสีส้มนิดหนึ่งนะ นี่นะครับ ไส้ซี ต้นใหญ่แล้วนะครับ มามาต่อไปนะครับตรงริมลงรถเลยนี่ตรงถนนเลย ก็มีต้นนี้นี่ตัวนี้ออกดอกนะ อันนี้นี่น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ป้ายมัน หายหมดแล้ว เออ อืมนะไม่เป็นไร นะครับ เมื่อก่อนผมปลูกขาวนิยมนะครับตัวนี้น่าจะเป็นอย่างอื่นนะ อืม น่าจะเป็นซางหลินหรือเปล่านะครับ ซางหลินนะ นะครับซางหลิน มาทางนี้อ่าเป็น น้ำดอกไม้นะครับตัวนี้น้ำดอกไม้ ถัดออกมาจะใกล้กอไผ่นะดีที่ปลูกก่อนก็เลยใหญ่โตแล้ว นะครับ พอตัวนี้ หงจูนะครับตัวนี้หงจู ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ อ่าแต่ภาษาเป็นไต้หวันนะครับ พันธุ์หงจูนะครับ อ่าพอมาตัวนี้นะครับมาตัวนี้หงจูเสร็จแล้ว น้ำดอกไม้สีม่วงนะครับตัวนี้ เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้สีม่วง อันนั้นน้ำดอกไม้สีทองธรรมดานะครับเกียรแล้ว มาทางนี้นะครับ น่าจะเป็นอะไรอะตัวนี้ ไข่พระอาทิตย์หรือเปล่านะ อย่างมะม่วงไข่พระอาทิตย์ ภาษาอะไรอะโทโย อะไรโมโมะอะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่าเรียกว่าไข่พระอาทิตย์ ง่ายๆแล้วกันนะครับ นี่ พอมาทางนี้ครับ อันนี้อะไรนี่ นี่นี่ครับใกล้กับเขียวใหญ่นะครับ ตัวนี้กำลังขึ้นเลยผมได้โดนตัดไปนะครับ เอ่อตัดหญ้านะครับตัวนั้นตัดไปแล้วมันแตกขึ้นมาใหม่ ซึ่งไม่แน่ใจว่า ต้นที่เขา เขาเรียกอะไรอะ เสียบยอดมานั้นมันจะออกไปไหม เป็นต้นลูกมันเลยหรือเปล่านะครับแต่ตอนปลูกเนี่ย มันเรียกว่า อ่านี่เขาเรียกว่าอะไร หงไข่หงไข่เคอนะครับหงไข่เคอ ไข่เคอนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็ไข่พระอาทิตย์นะครับนี่มีสองต้นนะครับ ไม่รู้มันจะเป็นยังไง อันนี้ อ่าอันนี้เรียกอะไรอ่ะ อืมอันนี้นี่เอามาทีหลังนะครับ ไม่ได้เขียนเอาไว้เลยตอนนี้นะ เลยจำไม่ได้นะครับ แต่มาทางนี้นี่ครับ ทางนี้นี่เป็น อาร์ ทู อี ทู นะ ม่วงแอปเปิลนะครับ อ่า อันนี้ม่วงแอปเปิลนะครับลูกมันจะกลมๆเหมือนแอปเปิล ถึงสุกไม่สุกมันก็แดงๆเหมือนแอปเปิล ก็จะลองกินดูนะครับ อ่ะนี่ไผ่ วันนี้ไม่พูดถึงไผ่นะครับ ไผ่พระอาทิตย์นะพวกนี้ อืมมะม่วงนะครับเรามาหามะม่วงต่อ มาทางนี้นะครับ นี่ทางนี้เป็นหมักว่าสะเดาอะไรแล้วนะมะม่วงมันมานี่เลยนะครับ มะม่วงตัวนี้เรียกว่า อ่า อะไรอ่ะ อืม ตัวนี้มะม่วงมันขุนศรีนะครับ อืม โอเค นี่มะม่วงมันขุนศรีนะครับ มาดูต่อ นะครับมาทางนี้อีกนี่นี่หมักเวอร์นะครับหมักเวอร์หรือมะนาวยักษ์นะที่ผมเคยทำคลิปไป อินทผลัม แต่วันนี้พามาดูมะม่วงก่อน อันนี้ปลูกพร้อมกันกับพวก ปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากดูดูครับนี่ป่ามันคลุม มันเลยไม่ออกนะครับมันเลยไม่โตเลยมะม่วงมะพร้าวนะครับ ปีนี้ออกดอกเฉยเลย นะ อ้าวมันน่าจะโตแล้วเพราะว่าผมสางแถบนี้แล้วมีแสงแล้วนะครับแล้วก็ให้ระบบน้ำด้วยนะครับนี่ชุ่มเลย นะมะม่วงมะพร้าว อ่าทางนี้มะม่วงมะพร้าว นี่มะนาว มะนาวดำผมนะครับผมโค่นลงไป สักหน่อย เดี๋ยวมันแตกกอเพื่อจะไม่ให้มันต้นต้นใหญ่เกิน ทีนี้ดูทางนี้นะครับนี่ทางที่นี่ทำสวนไผ่ คลิปที่แล้วนะครับ อ่าไผ่หวานสามฤดูนะ แต่ว่าผมปลูกมะม่วง ริมถนนนะครับ มีสายไฟนะเพราะฉะนั้นเราจะให้มันโต ถึงสายไฟไม่ได้ต้องตัดแต่งกิ่งให้ตลอดนะครับ มาดูต้นแรกเลยดีกว่านะ ทางซีกนี้ซีกถนนนี้นะครับ ต้นนี้ ผมเอามะม่วงฟักแฟงนะครับมาปลูกตรงนี้มะม่วงฟักแฟง เอามาจากเว็บไซต์นะครับ จริงหรือหลอกก็ไม่รู้นะครับเรามา ติดตามตอนมันเป็นลูกแล้วกัน มะม่วงฟักแฟง ติดถนนเลยทีนี้อืมนี่มาติดถนนเลย นะที่ผมทำติดเพราะว่าผมไม่อยากให้ผมจะไม่ให้ต้นมันใหญ่นะครับ ให้ต้นมันเล็กๆนะผมจะตัดแต่งกิ่งให้ตลอด ต้นนี้นะครับ มะม่วง แก้วพวง อ่าแก้วพวงนะครับ พอมาทางนี้ แก้วพวงมาทางนี้โชคไพบูลย์ นะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์ใหญ่นะพันธุ์ใหญ่ นะครับส่วนตัวนี้ แก้วขมิ้นนะแก้วขมิ้นครับเนี่ย มาตัวนี้ เจ้าลงกา นะครับตัวนี้หรือว่าโชคไพศาลนะครับ นะมันก็ใหญ่แล้วในปลูกแต่ปีที่แล้วนะครับ พอมาตัวนี้ก็เป็น อ่าโชคไพบูลย์อีกต้นหนึ่งนะผมสั่งมาสองต้นเลยปลูกไว้สองต้นเลย นะ มาทางนี้อีก ทางนี้เป็น นี่ครับมะม่วง มะม่วงอะไรอ่ะเนี่ย ยักษ์อินโดมะม่วงยักษ์อินโด หรือ มาฮาทีนะครับมาฮาทีนะตัวนี้นะ อยู่ใกล้ถนนนะครับ ยักษ์อินโดลูกใหญ่มากในรูปนะ ไม่รู้มันจะได้อยู่อย่างเขาหรือเปล่าเราเอามาหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่าเนี่ยตัวนี้นะครับนี่พอมาเข้ามาข้างในหน่อยดินแถวนี้ดินเค็มนะครับปลูกไปหลายรอบแล้วไม่ขึ้นนะ รอบนี้เอาขี้เถ้าเอาอะไรมาใส่ลองดูนะ มาได้มาสองต้นนะครับ มะม่วง มันเอ่อมะม่วงอกล่องกะทินะครับมะม่วงอกล่องกะทิ สองต้นนะครับเอามาปลูก ทางด้านนี้นะ อันนี้ผมเอาลูกเมล็ดอะไรที่มันกินแล้วมาทิ้งไว้นะครับเนี่ยข้างๆมะม่วงมหาที แล้วผมก็จะถอนไปเอาไปเสียบยอดเอาไปทาบกิ่งนะครับ ทางด้านนี้ นี่ตัวนี้มันหงำต้นมะกล้วยนะครับต้นกล้วยไม่ใช่มะกล้วย มันติดต้นกล้วยนะครับ อันนี้มะม่วง มายานะครับอันนี้ม่วงมายานะครับ นี่มะม่วงมายา ก็นึกว่าตายแล้วทีแรกนะเล็กๆก็ดีมันยังขึ้นนะครับ มาทางนี้สั่งพร้อมกันนะครับ จากเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอันนี้มะม่วงโอ้ราคาแพงครับพวกนี้ ซื้อมามะม่วงฮาเดน ฮาเดนซื้อมาโคตรแพงเลยครับ ประมาณสามร้อยกว่าบาท ต้นหนึ่งนะ สำหรับผมมะม่วงเนี่ยแพง มันอาจจะเป็นเพราะต่างประเทศนะพันธุ์ต่างประเทศ อีก ตัวหนึงนะครับนี่ อันนี้โดนต้นไม้คมแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยสางนะ อันนี้เป็นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู ยักษ์นะครับ พันธุ์ใหญ่อันนี้ลูกใหญ่ ปีนี้ออกดอกนะปีนี้ปีที่แล้วยังไม่ออก ครับ อ่ะนั่นก็คือมะม่วงของผมนะครับ อันนี้ยังยังเหลืออยู่นะครับที่สั่งมายังปลูกไม่หมดนะครับไม่รู้จะหาที่ปลูกตรงไหน เพราะว่าเต็มหมดแล้วนะ อย่างอื่นด้วยเดี๋ยวจะแนะนำอย่างอื่นให้ดูนะครับ ครั้งต่อไป อ่า คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
เสือหมอบหรือเสือภูเขาคู่ใจของเรา พาเราฝ่าถึงเส้นชัย ขอบคุณพี่น้องมาแชว